เรามาอยู่กับรถรุ่น
Honda CRV ครับ Gen ห้า ปี สิบเจ็ด ครับผม
ลูกค้าเนี่ยได้นำรถยนต์เข้ามาได้มีการบอกไหมว่ารถยนต์คันนี้มันเป็นอะไรมาก่อนหรือว่ามันเสียอะไรมาก่อน
โอเคครับเบื้องต้นลูกค้าแจ้งมาว่าพอเวลาวิ่งทางไม่เรียบครับมันมีเสียงจากด้านหน้าพอเวลาเลี้ยวก็มีเสียงพี่ครับผมแล้วก็ลูกค้าได้ทำการตรวจเช็คด้วยตาเปล่านั่นก็คือพบว่ายางลูกหมากมันมีการฉีกขาดครับผม
หลังจากที่ลูกค้าบอกมาเนี่ยแล้วเรานำรถยนต์ไปลองขับ feeling ตอนขับเนี่ยมันเป็นไงมั่ง
เออก็คืออย่างที่ตามตามที่ลูกค้าแจ้งมาเลยนะพี่ก็คือว่าวิ่งทางเรียบมันก็มีเสียงพี่แล้วก็ช่วงล่างมีอาการหลวมๆวิ่งสายๆพี่
อืมหลังจากที่เราไปลองรถมาแล้ว และนำรถเข้าสู่บริการเนี่ยและนำรถขึ้นฮอยเพื่อทำการตรวจเช็ค เราพบลูกหมากตัวไหนเสียหรือว่ามีที่ต้องเปลี่ยนไหมครับ
โอเคครับผมส่วนที่หนึ่งนั่นก็คือที่ผมเจอจะเป็นบูชปีกนกขาดพี่แล้วก็ส่วนที่สองนั่นก็คือจะเป็นชุดของตัวลูกหมาก เออไม่ว่าจะเป็นลูกหมากกันโคลงแหลกคันชักมีอาการหลวมหมดเลยแล้วก็ พบอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือตัวลูกปืนล้อหน้าครับผมแตกครับ
หลังจากที่ผมเห็นพี่ช่างเนี่ยทำการใส่ลูกหมากตัวใหม่เข้าไปในรถ Honda crv แล้วก็ผมเห็นพี่เอารถมาตั้งศูนย์ ผมอยากรู้ว่ารถเรามาตั้งศูนย์ไปทำไม ทั้งที่เราใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว
เอออันเนี้ยเพื่อให้มันมีการขับขี่ที่ตรงพี่เออล้อกับพวงมาลัยครับมันจะมันจะต้องสัมพันธ์กันมันจะต้องตรงพี่ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดทำช่วงล่างไปอ่ะไม่ตั้งศูนย์อ่ะมันจะขับไม่ได้พี่ใช่ครับแล้วก็จะมีเป็นลูกหมากบางตัวครับผมที่ว่าไม่ต้องตั้งศูนย์ก็ได้
อ๋อ สำหรับคนที่เล่น Honda crv เนี่ยตั้งแต่ Generation ที่ หนึ่ง ถึง Generation ที่ ห้า เนี่ยผมอยากรู้ว่ารถคันเนี้ยมีโรคประจำตัวหรือเปล่า
เออส่วนใหญ่ที่พบเจอนะครับจะเป็นตัวบูชกึ่งกระปุกแหลกครับผมชอบมีปัญหาพี่ณส่วนนี้ครับแล้วก็จะมีตัวบูชปีกนกล่างตัวเล็กครับผมใช่ครับสองตัวสองอย่าง
อืม อืม อันนี้โทษนะครับอ่าบูชกระปุกแหลกเนี่ยคือเวลาเราใส่เข้าไปมันแน่นเหรอครับหรือว่ายังไงเอ่ยช่วยอธิบายได้ไหม
เออ มันจะเป็นการประคองบูชแกนแหลกพี่เพื่อที่จะไม่ให้รถมันมีการฉลับครับ ใช่แล้วก็จะไม่ไม่เอ่อตัวแกนแหลกจะไม่คลอนพี่ไม่เกิดเสียง
อืม โอเคอันนี้ก็คืออาการเรียกว่าโรคประจำตัวของคนที่เล่นรถ Honda crv ตั้งแต่ Generation ที่ หนึ่ง ถึง Generation ที่ ห้า ใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับ